ทุ่งนาข้าว ทุ่งนาข้าวนา บรรยากาศช่วงเย็น ตะวันลับฟ้า เนี่ย ช่วงเย็นตะวันเริ่มลับฟ้าแล้ว ริบหรี่ วันนี้วันพุธ วันที่ 12 มันดีมากเลยช่วงเย็น อากาศ ฝนเลิกตกแล้ว ช่วงนี้มันจะเริ่มหนาว แต่มันไม่หนาว นี่อากาศยามเย็นดี ช่วงนี้ ที่สุโขทัย เขาทำแต่นาปรังอย่างเดียว เนี่ยข้าวนาปรังยังสวยเลย เอาดำนาเนี่ย รถดำนา เนี่ย รถดำนาอย่างเดียวเห็นไหม เป็นร่องยาว แถวนี้เขาใช้รถดำนา นาปรัง เขาไม่ค่อยจะทำนาปี เพราะว่าเขาปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกถั่วเขียว ปลูกไอ้ข้าวโพด เสียงเขียดร้องแก๊ดแก๊ดแก๊ดตอนยามเย็น บรรยากาศดีดี ตอนเย็น ตอนเย็น อยู่ติดหลังวัด เนี่ยวัด เนี่ย ตรงนี้เป็นศาลาพักศพ นี่ก็เมรุ เมรุ เมรุเผาศพ นี่ก็เป็นศาลาการเปรียญ เป็นบ่อนะ บ่อปลา ดีมากเลย เป็นกระบองเพชร ตอนดอกสวยๆ เป็นทุ่งนา 3 เดือนเกี่ยว 3 เดือนเกี่ยว ปีก่อนๆ ไม่ค่อยสวยหรอกตรงเนี้ย ปีนี้สวยงามเลย เนี่ย ปีนี้เขาเอารถดำ ปีก่อนก็เอารถดำแต่ดินไม่เสมอ แล้วฝนก็ แต่ปีนี้ฝนตก น้ำเนี่ย น้ำฝนที่เขาเอาดูดจากชลประทานหรือดูดจากบ่อน้ำใต้ดิน เนี่ย ดีเลย ช่วงยามเย็น อากาศยามเย็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นศาลาวัด ตรงนี้ก็เป็นกุฏิวัด ยังไม่ได้ทำหลังคา ยังไม่มีหลังคา กำลังหางบ กุฏิวัด ห้องน้ำ พระมีอยู่สามรูป พระมีอยู่สามรูป ก็ได้ตัดยางตัดหญ้าดีแล้วนะ พัฒนา ก็อยู่ไป อากาศยามเย็น นาข้าว เสียงเขียดร้องแกดแกดแกด เนี่ย อยู่อยุธยา อยู่อำเภอคีรีมาศ คีรีมาศ คีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย อยู่หมู่บ้าน อยู่ตำบลหนองจิก หมู่บ้านบึงสนม หรือบึงสนิท สนิท ก็อยู่ที่นี่ มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ก็ได้บรรยากาศดี มีทุ่งนา เขาก็ทำกุฏิติดทุ่งนาให้เนี่ย ดีเลย ได้จำพรรษา อยู่นี่ก็ 3 พรรษาแล้ว มีพระอยู่สามรูป ก็ได้อยู่อาศัย มีห้องพัก เขาจัดให้ ญาติโยมก็จัดให้ เพราะว่าไม่มีพระ เขาก็เลยจัดให้พระอยู่ มันที่กันดาร หมู่บ้านแค่กี่หลังคาเรือนเอง 100 กว่าหลังคาเรือน บ้านเล็กๆ มันไม่ใหญ่ พระมีสามรูป กฐินแต่ละปีก็ได้ปีละแสนแสน จัดใช้จ่ายโน่นใช้จ่ายนี่ก็เหลือหมื่นกว่าบาท แต่ต้องเลี้ยงดูวัดใหญ่ วัดใหญ่ก็โห กฐินแต่ละปีเป็นล้าน แต่วัดเล็กๆเลี้ยงดู ไปประชุมทีไรเสีย 300 500 วัดเล็กต้องจ่าย ต้องจ่ายให้วัดใหญ่ ถ้าไม่จ่ายวัดเล็กก็อยู่ไม่ได้ วัดใหญ่เอาเปรียบจริงๆ นี่แหละบรรยากาศช่วงเย็น ถ้าช่วงฝนตกด้วย โอ้โห นั่งอย่างนี้ไม่ได้ ฝาเหลี่ยมพับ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  อาตมาเป็นคนบุรีรัมย์ เป็นคนบุรีรัมย์ เลยเดินธุดงค์ไปทุกทิศทุกทางจนมาอยู่ที่สุโขทัย เนี่ย มาจำพรรษาอยู่สุโขทัย มาอยู่นี่ 3 พรรษาแล้ว ไปบวชอยู่อำนาจเจริญได้ 2 พรรษา แต่คนบุรีรัมย์ไปบวชอำนาจเจริญ ที่อำนาจเจริญ แล้วก็อยู่ 2 พรรษา แล้วก็มาเดินธุดงค์เรื่อยๆ มาอยู่นี่ จำพรรษาอยู่นี่ 3 พรรษา พระญาติโยมไม่ให้ไปไหน เพราะว่าพระไม่มีวัด ไม่มีใครจำพรรษาอยู่วัด ก็เลยให้อยู่ สร้างกุฏิให้อยู่อย่างดี จัดหาดู ก็มาอยู่ติดทุ่งนาชาวบ้านนี่ละ บรรยากาศดีไหมโยม เนี่ย อาตมาคนบุรีรัมย์ <laughs> คนบุรีรัมย์ ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม นี่ ได้มาจำพรรษาอยู่นี่ นานๆ ที่จะได้มานั่งส่องนี่ วันนี้มันเป็นบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ เพราะว่าฝนไม่ตก ที่สุโขทัยน้ำท่วม เนี่ย ที่หนองจิกก็น้ำท่วม แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ช่วยยับยั้งไฟ ช่วยประหยัดไฟ ญาติโยมเขาซื้อตู้เย็นให้ เพื่อให้พระอยู่ ก็ได้จัดโน่นจัดนี่ นี่ ติดน้ำร้อน ซื้อโทรทัศน์ให้ มีกล้องวงจรปิด วงจรปิดโน่น กล้องอยู่นู่น ตึกนู่น ตึกเก่าอยู่ กล้อง แต่เรามาอยู่นี่ เราก็มาถ่ายกล้องอยู่ เห็นภาพ เนี่ย อยู่ตึกโน่น แต่เราก็จับเพื่อดูฝั่งโน้น นี่ห้องน้ำ ญาติโยมก็สร้างห้องน้ำให้ แต่ก่อนอยู่กุฏิโน่น กุฏิโน่น แต่ย้ายมาอยู่นี่ เพราะว่ามันมืด เนี่ย ดี เป็นพื้นที่ใหญ่ น้ำประปา อันนี้เป็นอะไร ประชาสัมพันธ์ วันลอยกระทงหรือจัดงาน ในโน่นศาลา ศาลาการเปรียญ เพื่อปฏิบัติธรรม อันนี้ศาลาพักศพ เนี่ย ศาลาพักศพ นี่เมรุ เมรุเผาศพ อยู่นี่กว้างขวาง เขาไม่ยกแบบอึนอันเยอะแยะ แต่ยกเป็นจุดเป็นจุด อยู่ข้างๆ รั้ว นี่เป็นสนาม สนามใหญ่ เพื่อไว้จัดงาน จัดงานวันกฐิน หรือวันลอยกระทง ว่างๆ ก็นี่ทำบ่อปลา เลี้ยงบ่อปลา มีโซลาร์เซลล์ช่วย มีน้ำพุ น้ำพุ แล้วก็ออกซิเจน บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น โซลาร์เซลล์ติดหมดแล้ว ส่ำนี้เด้อ ญาติโยมเอ้ย ไหนล่ะ เขาปิดตรงไหนอะ บ๊ายบาย เอา ปิดตรงไหนวะเนี่ย ไหนล่ะ ปิดนะ